สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะเล่าต่อจากคลิปที่แล้วในเรื่องของเทวดาชั้นที่สองหรือว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์นะครับ เทวดาของเรามีทั้งหมดหกชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยเป็นเทวดาที่อยู่ ใกล้เคียงกับโลกมนุษย์ที่สุด ส่วนชั้นที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนั้นจะอยู่ห่างจากโลกมนุษย์ ซึ่งหลายคนจะไม่ค่อยมีความรู้จักนะครับ แต่ชั้นที่สองเนี่ยจะค่อนข้างรู้จัก เพราะว่าผู้ปกครองเทวดาชั้นที่สองก็คือพระอินทร์ของเราหรือองค์อมรินทร์นะครับ แต่พระอินทร์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้คนเดียวนะครับจำเป็นจะต้องมีบริวารทั้งปวงนะครับ บริวารที่ผมหมายถึงก็คือพญาช้างเอราวัณนะครับ เพื่อนๆคงจะได้ยินว่าพญาช้างเอราวัณเนี่ยเป็นช้างที่มหาเทพสูงสุดนะครับ แต่บางคนก็เข้าใจผิดว่าพญาช้างเอราวัณก็คือสัตว์เดรัจฉานชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเทวดาชั้นที่สองนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ท่านเป็นเอราวัณเทพบุตร เป็นเทพบุตรปกติเลยครับที่อยู่ในสวรรค์ชั้นที่สองเพียงแค่ท่านมีความสามารถพิเศษสามารถแปลงกายเป็นช้างได้ จึงเมื่อแปลงกายเป็นช้างแล้วจึงถูกเรียกว่าช้างเอราวัณหรือว่าเอราวัณคชสารนะครับ ความสามารถพิเศษของท่านเนี่ยเมื่อแปลงกายเป็นพญาช้างแล้วจะกลายเป็นช้างที่ตัวสูงใหญ่ถึงหนึ่งล้านสองแสนวานะครับ นี่คือความสูงของท่านนะครับ ตามหลักในคัมภีร์อธิบายไว้ว่าสูงเท่ากับภูเขาไกรลาสเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ ท่านมีถึงสามสิบสามหัว ด้วยเหตุผลที่ว่าบนเทวดาชั้นที่สองมีเทพปกครองสามสิบสามตนนะครับ ในสามสิบสามหัวจึงเป็นตำแหน่งให้เทพสามสิบสามตนนั้น ทำเป็นพระที่นั่งในหัวนะครับ ซึ่ง ถ้าในคัมภีร์อธิบายแบบนี้ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการปั้นหรือว่าการวาดรูปเนี่ยเราจะเห็นเพียงแค่สามหัวเท่านั้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าศิลปินไม่สามารถที่จะปั้นหรือว่าวาดรูปถึงขั้นสามสิบสามหัวได้มันเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้รูปภาพออกมาไม่สวยงามนะครับ จึงทำให้ช้างเอราวัณในคัมภีร์เนี่ยกับช้างเอราวัณในศิลปินที่ปั้นเนี่ยจึงไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ว่า ในคัมภีร์เนี่ยมีอยู่สามสิบสามหัวนะครับ แล้วก็สูงหนึ่งล้านสองแสนวานะครับ นี่คือยานพาหนะของพระอินทร์นะครับ แล้วก็พระอินทร์ใช้ในสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเป็นยานพาหนะในการที่จะไปไหนมาไหนตามอัธยาศัยของพระอินทร์นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ใช้เป็นช้างศึกเพื่อต่อสู้กับจอมมารที่เป็นศัตรูตลอดกาลของพระอินทร์นะครับ แล้วก็เอราวัณก็มีฤทธิ์แล้วก็มีฤทธานุภาพนี่มีทรงพลังสูงมากเลย จึงทำให้ทุกครั้งที่พระอินทร์ทรงช้างในการศึกเนี่ยจะชนะจอมมารตลอดเลยนะครับ จึงทำให้ หลายคนเข้าใจว่า ช้างเอราวัณคือสัตว์เดรัจฉาน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ